สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 735 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ท่านจอมยุทธฉินเราจะไปรับป้ายผ่านทางกันก่อนดีไหมก็ดีงั้นเราไปรับป้ายผ่านทางกันเถอะพระราชวังสำหรับเผ่าใหญ่ทั้ง5เผ่า ชายผู้นี้ต้องได้ตายแน่เขากล้าท้าทายคุณชายสามแห่งเผ่าชิงคงเกียวเหรออย่าเพิ่งโวยวายเสียงดังไปคนผู้นี้ก็มีพื้นเพที่ไม่ธรรมดาเสียด้วยน่าสนใจเสียแล้วสิ นายน้อยสามจากเผ่าซิงคงอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวข้าจะให้เวลาเจ้าแค่10ลมหายใจคิดให้รอบคอบดีกว่าถ้าหากครบ10ชั่วลมหายใจแล้วเจ้ายังปากแข็งอีกแล้วก็อย่าหาว่าคุณชายอย่างข้าโหดเหี้ยมก็แล้วกันที่แท้ก็เป็นเจ้านี่เอง ข้าก็เคยบอกเจ้าไปแล้วเจ้าไม่ฟังเองต้องให้คุณชายผู้นี้มาหยุดเจ้าด้วยตนเองเจ้าถึงจะพอใจสินะ ถ้าเจ้าทำแบบนี้ถ้าป่าวประกาศเรื่องนี้ออกไปไม่กลัวว่าเหล่าจอมยุทธทั่วล่าจะหัวเราะเยาะหรอกเหรอ คนอื่นหัวเราะเยาะแล้วมันจะทำไมกันล่ะถ้าหากพวกมันกล้าหัวเราะเยาะต่อหน้าข้าแล้วก็ข้าจะหักขาคนเหล่านั้นเสียดูสิจอมยุทธพวกนั้นจะมีใครหัวเราะข้าอยู่หรือเปล่า เลิกพูดจาไร้สาระเสียทีข้านับถอยหลังมาถึง3 2ข้าโอหยางอันศิษย์ฝ่ายในจากสำนักชงอยู่ไถหวงคุณชายสามถ้าหากเจ้ายังยืนการที่จะทำเช่นนั้นก็อย่ามาโทษข้าถ้าหากรายงานเรื่องนี้ไปถึงสำนักให้รู้ถึงตอนนั้นถ้ามันส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสำนักของพวกเรากับเผ่าชิงคนของเจ้าคุณชายสามอาจจะได้เจอปัญหาใหญ่อย่างแน่นอนศิษย์ของสำนักเล็กจ้อยสำนักหนึ่งกล้ามาแสดงป้ายประจำตัวอวดข้าอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ยอมมอบสิ่งนั้นให้แก่ข้าสินะถ้าอย่างนั้นล่ะก็ทำไมล่ะเจ้าจะปล้นไปอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ผ่านข้าไปให้ได้ก่อน ท่านจอมยุทธฉิน สหายจอมยุทธข้าซาบซึ้งในน้ำใจของท่านยิ่งนักแต่ข้าจะมอบของสิ่งนี้ให้กับเขาไปซะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา จะให้ใครเอาของของเราไปได้ง่ายๆยังไงกันเล่าอีกอย่างคนของสำนักเดียวกันโดนรังแกข้าคงดูเฉยไม่ได้อยู่แล้วคนผู้นี้เป็นศิษย์ของสำนักชงยูไทหวงด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอขืนเคงกันเชียวนะ นั่นมันเซียวเทียนหมิงจากเผ่าต้าเซียวอย่างนั้นเหรอเซียวเทียนหมิงผู้นี้มีฐานระดับพลังวรยุทธ์อยู่ที่อมตะสวรรค์ขั้นสูงสุดแล้วเขายังเป็นอัจฉริยะเกรียงไกรเอกแถมฐานะของเขาก็สูงกว่าคุณชายสามมากพี่หมิงท่านรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้พอดีว่าข้าเห็นสิ่งของบางอย่างที่น่าสนใจแต่พวกนั้นกลับไม่ให้ข้าดูแม้แต่น้อยท่านคิดว่าควรจะทำยังไงดี เจ้าหมอนี่ช่างรู้วิธีใส่ร้ายกันจริงๆถ้าหากเป็นอย่างนั้นก็จับพวกมันหักแขนหักขาแล้วโยนออกไปข้างนอกซะได้เลยถ้าพี่เทียนหมิงพูดแบบนั้นข้าย่อมไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่มัวทำอะไรกันอยู่รีบหักแขนหักขาพวกมันเร็วเข้า ได้เลย ไม่นะสหายจอมยุทธรีบออกไปจากที่นี่เร็วเข้า ที่จริงแล้วข้าไม่ได้กลัวสองคนที่อยู่ตรงหน้า แต่ถ้าหากพวกเราสู้กันจนถึงตอนนั้นจะดึงดูดเผ่าโบราณอื่นๆที่แข็งแกร่งมาอย่างแน่นอน ถึงตอนนั้นแล้วฐานระดับพลังวรยุทธ์ของพวกเราย่อมไม่อาจรับมือได้แน่ ออกไปจากที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไม่จำเป็นหรอกในเมื่ออีกฝ่ายต้องการที่จะต่อสู้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องสู้กัน สังหารอมตะสวรรค์ขั้นสูงสุดสองคนในหมัดเดียว พลังฝีมือของเขาช่างน่ากลัวอะไรเช่นนี้ หรือว่าบุรุษสวมหน้ากากผู้นี้จะเป็นศิษย์หลักของสำนักชงอยู่ไทหวงอย่างนั้นเหรอ เจ้าอยู่ในเมืองห้าเผ่า เจ้าสังหารคนของเผ่าซิงคงแบบนี้ ข้าไม่มีวันปล่อยเจ้าไปแน่ ช่างบังเอิญใช่จริงๆ ข้าก็ไม่มีวันปล่อยเจ้าไปเหมือนกัน นี่คนผู้นี้กล้าโจมตีข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ ฮ่าเจ้ามีพลังมากจริงๆ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้ากล้าออกมาช่วยเพื่อนของเจ้า แต่ในเมื่อเจ้าบังเอิญมาเจอข้าในวันนี้ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร ข้าจะต้องหักขาเจ้าให้ได้ จัดการเสีย กายเหนือต้าเสียว ค่ายกลเหลียนจง ทำลาย เปลวเพลิงพวกนี้มันอะไรกัน ม่านพลังพิทักษ์จักรวาลในครั้งนี้เทียนหมิงผู้นี้หุนหันพลันแล่นเกินไปจริงๆ ไม่คิดเลยว่าคุณชายจะเป็นอัจฉริยะเกรียงไกรด้วย ต้องขออภัยที่ข้าไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร พลังเปลวเพลิงที่รุนแรงถึงขนาดนี้ควรจะเป็นคุณชายของเผ่าหงเหยียน หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว